สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ ตอนนี้ทางผมได้มีการสร้าง community เพื่อเป็นแชทแทนการแชทโลกที่ขาดหายไปในเกม Clash of Clans สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากร่วมเข้ามาพูดคุยสามารถจอยกันเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าต้องมีการให้เกียรติไม่มีการเหยียดสามารถคุยเฮฮาแซวกันได้ ตามพื้นฐานของการให้เกียรติกันครับ
สวัสดีครับไอดี RaiSaRaTH นะครับผมวันนี้ก็จะมาตีลีก Legend เนาะเซตทหารที่ผมใช้ก็เป็นเซตเดิมอยู่นะครับเป็นปู่เจียวะลูกไฟลาวาบอลลูนเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูเอ่อบ้านหลังแรกของวิดีโอนี้กันนะ นี้ผมก็เป็นการตีแบบคิดละเอียดขึ้นจากทุกทุกครั้งที่ผมตีนะครับผม เออโอ้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้า ถ้าตัดบนเราจะลงลาวาบอลลูนไม่ได้นะ แต่ดูเหมือนเราต้องตัดบนนะเนี่ย ถ้าเราเข้าล่างเราจะเจอเต่าด้านหน้านะครับ ช้อยบังคับให้ต้องตัดบน แล้วตัวมันจะเดินทางไหนเนี่ย ถ้าจะเดินแบบนี้นะลง ลงใกล้ๆดีกว่านะครับไม่ต้องเสียเวลาเดินเนาะ โอเคงั้นเอาเสามรณะนะครับ เราหนปุ๊บ แบบนี้ โอเคเดี๋ยวผมต้อง recall แล้วนะ ปึ๊บโอเคเอาปูลงฝั่งนี้นะครับตามด้วยนางฟ้าเนาะ Super Barbarian ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค กด skill Golem King นะครับ จึ๊บ Queen หนี ระเบิด รถนะครับ ธนูขโมย โอเค อ่าแต่ King เรามันจะช้าไปหน่อยนะ โอ้ยปูปูผมลืมดูปูนะ แต่ก็ยังไหวอยู่เนาะเดี๋ยวผมเขย่าอย่างนี้ก่อนนะครับ นักล่าค่าหัวไป โอเค ต้องลงยาพิษตรงนี้เนาะ ปึ๊บ โอเค อ่าเดี๋ยวรอดูกัน หนี กด skill King นะครับ กด skill Queen เนาะ โยนเขย่าตรงนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วครับบ้านหลังนี้ก็น่าจะสามแล้วเนาะ ผมลองหนให้ Queen แล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะลงลาวาบอลลูนจากฝั่งนี้นะครับ โอเค minion แค่นี้ไว้นะครับ ผมน้ำม่วงนี้เนาะ นักล่าค่าหัวไป minion นะครับ โอเค บ้านหลังนี้ผมก็สามนะโถมน้ำม่วงอีกขวดนึงนะครับ ใช้ lava balloon เป็น damage ชุดสุดท้ายเลยเนาะ เนี่ยครับ อันนี้คือวิธีคิดนะ โดยการใช้ lava balloon ปกติผมจะลงแบบว่าทำไงก็ได้ให้ ฮีโร่เดินโอเคที่สุดเนาะแต่ข้อเสียคือถ้าเกิดฮีโร่ตายคือพลาดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าลงแบบไหนให้ตอนสุดท้าย lava balloon ลงได้เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะ ต่อให้ฮีโร่เราตายช่วงกลางเกมนะครับ แต่ท้ายเกมเราจะยังยังลงฮีโร่เอ่อลง lava balloon ได้อยู่เนาะ ต่างกับผมตีปกตินะครับ หรือ โอเคครับ มาดูบ้านหลังนี้กัน อืม บ้านหลังนี้ ถ้าจะให้ดี อ่าแปลว่า เราได้หมดเลยนะ ผมคิดว่าผมต้องลงทางนี้แหละ ได้เหมือนกันหมดนะครับ ลงตรงไหนก็ได้นะ เพราะมันไม่ใช่ Inferno หลายเส้นเนาะ ลองหนตรงนี้ ลองหน โอเค ยังดีอยู่นะครับ เอาที่ดึงกระเต่าออกไปเลยนะ จะได้ไหมเนี่ย ลองหนตรงนี้ปึ๊บ เดี๋ยวผมว่าผมจะลงปู่ฝั่งนี้ก่อนนะ โอเค ดีคอนะครับ ปู่ลงฝั่งนี้ ตามด้วยนางฟ้าตรงนี้เนาะ แล้วก็จะลงยาพิษไว้ก่อนนะครับ เปิดจอใหญ่นะ Super Barbarian ลงตรงนี้นะครับ เจ๊กด skill King Golem นะครับจึ๊บ Queen ระเบิด หนีรถนะครับ แล้วก็ระเบิด เขย่าตรงนี้นะ เขาจี้อะไร อ๋อ ไปจี้ไปจี้นั่น slow นะ น้อย King เราโดนจี้นะครับ ลองหนให้ King กันนะ ผมไม่อยากให้ King เสีย skill แถวนี้นะ อยากให้ King เข้าบ้านแล้วค่อยไปเสีย skill ลงบ้านนะครับ โอเค รถออกมาได้เลยนะครับโถมน้ำม่วงตรงนี้เนาะ ให้ฮิวให้ Queen ต่อนะครับ โยน เขย่าตรงนี้ อ่า ตรงนี้แตกปุ๊บผมก็สามารถ ตีได้แล้วนะ คราวนี้ผมสามารถตีสามดาวแล้ว เห็นไหมครับ ตอนนี้ lava balloon ผมสบายเลยนะ ลงลาวาฝั่งนี้ครับบอลลูน แค่นี้นะ กด skill Queen ผมม่วงนี้ก่อนนะครับจึ๊บ เรียบร้อย ลงบอลลูนตรงนี้นะครับ ลง minion เก็บได้เลยนะ ธนูขโมยครับ เป็นไงครับบอลลูนเหลือบึ้มๆนะ นี่คือวิธีการเล่นนะครับ ต้องคิดว่าเราจะลงทางไหนให้ อันนี้จะคิดละเอียดกว่าที่ผมตีปกติเนาะ ปกติผมจะคิดแค่ว่าลงยังไงให้ฮีโร่โยนไฟคุ้ม แล้วก็เดินคุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็จบเกมให้ได้เนาะ แต่อันเนี้ยก็ต้องคิดว่าเราจะลงตรงไหนให้ฮีโร่เดินคุ้มที่สุด โยนคุ้มที่สุด และตอนสุดท้ายบอลลูนเข้าง่ายที่สุดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะ เวลาเล่นให้มันละเอียดละเอียดแบบนี้มันค่อนข้างใช้สมองครับ ผมจริงๆผมไม่ค่อยชอบเล่นละเอียดขนาดนี้เนาะ อืม โอเค อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะ อืมบ้านหลังนี้แปลว่า ปู่ต้องวอล์กจากด้านนี้ไปนะครับ จะไม่โดนเต่านะ อืม อาจจะต้องโยนเข้าในตรงนี้ โอเค เข้าทางไหนก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เจ๊ลงตรงนี้นะครับ จริงๆผมเลือกอาจจะเลือกตัดไม่ดีเนี่ย จริงๆผมน่าจะเลือกตัดตรงป้อมวิสาถ้าแต่มันก็โดนอันนี้อยู่ดีนะ ไม่เป็นไรได้เหมือนกันนะครับ ลองหนตรงนี้ ปึ้ม โอเค อ๋อไม่ได้แล้ว ต้องรีคอร์นะครับ ผมต้องลองหนตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเช็คกันนะครับ โอเคได้นะ ลองหนตรงนี้ตรงนี้ ปูโยนเขย่าตรงนี้นะครับ ก็ลงนางฟ้าตรงนี้เนาะ โอเค ลงยาพิษตรงนี้นะครับ สวย แล้วเราก็ลง super barbarian ฝั่งนี้ ปึ๊บ เจ๊กด skill นะครับ ลง king ลง queen นะครับ ปึ๊บ golem ลดนะครับ หนีระเบิดหนึ่ง ระเบิดสองนะครับ ดูก่อนว่า king เรามันจะเสีย skill ตรงไหนนะ ถ้า king เราเสีย skill ไวเราก็อาจจะ ไปเขย่าอ่ะผมต้องเขย่าชั้นในแล้วนะ เพราะ king ผมน่าจะติดแถวๆนี้ครับ กด skill โอเค ผมจะยังไม่ใช้น้ำม่วงนะ น้ำม่วงเนี่ยรอลดออกมาก่อนนะครับ ลงบอลลูนตรงนี้สักหน่อยนะ <laughs> โอ้ย อันนี้ยิงไม่แตก ยิงไม่แตกเลย อ่ะลงธนูนะครับมีเนียน ผมว่าเดี๋ยวผมต้องใช้น้ำม่วงลงปูนี้ โอเค ควีนผมน่าจะเก็บเอ่อ เสามรณะได้นะ นักล่าค่าหัวไปนะครับ โอเค โอ้ ยิงหมีนะ ได้อยู่นะครับยิงหมี ภาวนาให้มันยิงฟรีนะยิงละกด skill โอเค ผมลงลาวาเลยนะ บอลลูนนะครับ แช่นี้ไว้ แล้วก็ถมน้ำม่วงนี้นะ โอเคเรียบร้อยครับบ้านหลังนี้ก็สามแล้วเนาะ โอเค เรียบร้อยครับ สวยงามนะ จะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆนะครับ โอเคครับมาดูบ้านหลังถัดมากันนะ ปึ๊บ ขอทหารด้วยกันนะครับ ดูบ้านหลังสุดท้ายของวิดีโอนี้กันเนาะ ส่งทหารนะครับ โอเค ป้ายลุยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าบ้านหลังนี้เราจะตีกันยังไงนะครับ อืม โอ้ บ้านหลังนี้ผมเหนื่อย เป็นแปลนที่ผมเจอประจำแล้วก็มีโอกาสพลาดนะ ถ้าเราตัดตรงนี้เอาเจ๊มาปู่มาตรงนี้ ตัดตรงกลางปู่โยนเข้า ยังไงก็ต้องโยนตรงนี้โอเคอ่ะ ลงนะครับ เตรียมล่องหนได้เลยนะปึ๊บจึบ โอเค น่าจะยาวไปล่างไหม พีคอยนะครับ หนึ่งสองสาม ปูโยนเขย่า นางฟ้า โอเค Super Barbarian เจ๊กด skill Golem King นะครับจึ๊บ ไประเบิดรถนะครับ จะระเบิดอีกหนึ่งเนาะ ยาพิษตรงนี้ อ่าต้องดูปู่ดีๆนะ โอเค ผมว่าผมต้องเขย่าตรงกำแพงชั้นนี้ก่อนนะครับ ปู่เราจะยืนไม่ไหวนะถ้าเจอแบบนี้ครับ โอเค น่าจะไหวละ อ่าปัญหามาแล้วนะ มันบีบให้ผมต้องลงลาวาบอลลูนไวอ่ะ นั่นไง โอเค นี่เหมือนผมถูกบีบนะครับ กด skill King เหลือ skill Queen เนาะตรงนี้ น่าจะพอได้อยู่ไหม โอเค เรียบร้อยนะ บ้านหลังนี้ผมน่าจะสามแล้วนะครับ เขายังเหลือน้ำม่วงอยู่นะ เหลือยาแช่เหลือน้ำม่วงนะครับ มาลงธนูลงนะครับ อย่างเงี้ยลงนี้แล้วกัน ขโมยลงตรงนี้นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ แชร์นี้ไว้ดีกว่าปึ๊บ โถมน้ำม่วงลงตรงนี้นะครับ เรียบร้อยเนาะ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามมันไปเรื่อยๆเนาะผมก็จะมีไลฟ์สดตามลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่อยากดูผมไลฟ์สดเนาะก็เข้าไปติดตามได้นะครับเผื่อเข้ามาเจอช่วงที่ผมไลฟ์สดเนาะมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ พบกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ